ฮะที่ท้อ บ้านเฮามันก็ฮ้อนคักฮ้อนโพดว่ะ บ่มีหมองสิอยู่ ฮ้อนตับแตกเลยวะ หำ สิไปอยู่ไสวะ
เจ้าพาเขาไปเล่นน้ำตัว
เออ แม่นแล้วไปเล่นน้ำ
มันไงถามไปเนี่ย
ฮ้อนนี้ ม่วนคัก
รู้ยัง
เพลย์พอร์ตไลฟ์สไตล์พูลอุดรธานี จุดพักผ่อนของคุณและครอบครัว